รหัสดาว เจ็ดแปด สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับอันนี้ก็จะเป็นดวงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ความสุขนะครับใครๆก็ปรารถนาใครๆก็ต้องการนะครับแต่เมื่อถึงเวลาวันหนึ่งนะครับเราทีเราก็จะเข้าใจว่า ความสุขเนี่ยมัน ก็คงจะหมายถึงการมีทุกข์ที่น้อยนะครับแล้วก็ชีวิตที่ปราศจากความกังวลใดๆเลยเนี่ยมันไม่มีเพียงแต่ว่าไอ้ความกังวลที่แบบจะทำให้เราต้องคิดในแบบที่เรียกว่าหยุดยั้งความคิดไม่ได้เนี่ยขอให้มันมีน้อยๆหน่อยเถอะนะครับนะฮะแล้วก็ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ใช่ถึงขนาดไม่มีเลยนะครับแต่ก็คือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมีหรือมันจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เพียงแต่คาดหวังว่าก็จะเป็นปัญหาในรูปแบบที่เราสามารถใช้ประสบการณ์นะครับที่ผ่านมาทั้งหมดในชีวิตของเราเนี่ยจัดการจัดแจงกับมันได้นะครับเรื่องราวนะฮะในเดือนสิงหาคมนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับก็คือ เราจะสามารถจัดการกับเรื่องราวต่างๆได้นะครับ เหมือนอย่างที่บอกไปแล้วนะครับในช่วงเดือน ดวงครึ่งปีนะครับว่ามันจะเป็นจังหวะที่เราจะต้องถูกบีบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับถูกบีบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับในหลายๆเรื่องในหลายๆอย่างเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่เข้มข้นทีเดียวนะครับเพราะจะเป็นจังหวะเวลาที่ดาวหลายดวงทีเดียวนะครับเข้าไปแออัดกันอยู่ในภพอริของเรานะครับ การที่ดาวเข้าไปแออัดอยู่ในภพอริเนี่ยนะครับแน่นอนครับแต่ละดวงนะก็พกพาความเป็น ธรรมชาติของภพเรือนของแต่แต่ละดวงเข้าไปเลยทีนี้เข้าเข้าไปอยู่ในภพอริแล้วเนี่ยเรื่องราวแน่นอนต้องเกิด ต้องเกิดปัญหานะครับต้องเกิดปัญหายิ่งมีดาวเกตมาร่วมด้วยช่วยกระตุ้นด้วยเนี่ยผมบอกได้เลยว่าปัญหาหรือเรื่องราวอะไรต่างๆมันจะไม่เกิดมันจะไม่มีมันคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่เชื่อใจครับเชื่อมือครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับคือชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นดาวเสาร์นะครับคำว่าดาวเสาร์เนี่ยก็เรียกได้ว่า ไม่ธรรมดา <laughs> ไม่ธรรมดานะฮะโดยตัวของตัวเองเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าเป็น ดาวที่มีความหนักหนาในเรื่องราวหลายๆอย่างนะครับสังเกตว่าในชีวิตที่ผ่านมานะฮะก็จะต้องเผชิญกับเรื่องราวแล้วก็ปัญหาอะไรที่มัน หนักๆนะหนักๆเราต้องบอกได้เลยว่าหนักๆนะฮะมี บางท่านนะครับเรียกได้ว่าพื้นชะตาเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าหวือหวามากนะครับ ชีวิตเนี่ยเขาถูกเหมือนถูกกำหนดให้ต้องทำหน้าที่นะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวกัมมะของโลกนะครับถ้าเกิดเทียบกับ ดวงโลกแล้วดังนั้นเนี่ย การที่ ตัวท่านเนี่ยจะต้องถูกจัดถูกวางให้อยู่ในตำแหน่งที่เรียกได้ว่า แถวหน้านะครับของเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นสังคมเล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่อาจจะเป็นระดับครอบครัว ระดับชุมชนหรือแม้แต่ระดับประเทศก็ยังต้องเรียกได้ว่าแบกรับหลายๆเรื่องอยู่นะครับบางเรื่องแน่นอนครับการที่เราจะต้องแบกรับภาระ หน้าที่ไม่ใช่เรื่องสนุก นะครับไม่ใช่เรื่องสนุกนะฮะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆด้วยนะครับแต่ว่าประสบการณ์นะครับจากเรื่องราวอะไรต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยมาร้อยเรียงกันรวมไปถึงบุคลิกภาพ personality ของตัวท่านเองเนี่ยจะสามารถนะฮะเอาตัวรอดได้นะครับในหลายๆเรื่องนะครับเพราะว่าความแข็งแกร่งของจิตใจของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยบอกได้เลยครับว่าดาวเสาร์เนี่ย มันเก่งตรงแกร่งนี่นะครับนะ เก่งตรงแกร่งเนี่ยนะครับมันแตกต่างจากคนอื่นๆมากนะครับทีนี้เรื่องราวอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะอะไรก็แล้วแต่ที่ถูกบังคับให้เปลี่ยนถูกบังคับให้ทำเนี่ยนะฮะบางเรื่องเนี่ยคิดริเริ่มเอาไว้ก่อนแล้วเนี่ยนะฮะแต่พอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเวลาดาวจังหวะที่เข้าสู่ภพอริเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีมาให้เรียกว่า ต้องแก้ไขต้องทำการรีไฟกันทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะอะไรต่างๆเหล่านี้คือจุดที่เราจะเจอปัญหาจุดที่เราจะเจอเรื่องราวเนี่ยนะฮะมันจะเป็นจุดที่บิด เรา ไปสู่จุดที่เขาเรียกว่า จุดรอด จุดรุ่ง นะครับจุดรอดและจุดรุ่งเนี่ยแหละสำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยหลบไม่ได้แล้วครับไอ้ปัญหาหลบไม่ได้แล้วครับไอ้สถานการณ์ที่มันกำลังจะพุ่งเข้ามาตรงนี้เนี่ยเพราะว่าในเมื่อเขากำหนดมาแล้วว่าณเวลานี้ทุกเรื่องราวทุกทุกอย่างเนี่ยในภพอริมันมีดาวเยอะขนาดนี้ดังนั้นยังไงหลบไม่พ้นอยู่แล้วในเมื่อเราหลบไม่พ้นเราก็ต้องเดินหน้าสิครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราจัดการเรื่องราวอะไรต่างๆได้แล้วเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยนะครับความเบาอกเบาใจมันจะเกิดขึ้นในเดือนถัดไปนะครับเพราะว่าเดือนถัดไปเนี่ย จังหวะดาวนะครับมันจะขยับถอย หลังลงไปนะครับอยู่ในภพกระดุมพระนะครับเรื่องราวจะแปลกแตกต่างไปอีกนะครับดังนั้นเอาใจช่วยครับชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านครับ